สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tractor Dome Channel ครับ พามาดูครับไม่ได้ลงคลิปนานนาน สัก1 สัปดาห์ได้นะครับ มาดูเครื่องอัดฟางจมครับ โอ้โหมันลมยิ่งคุณผู้ชมแค่เราเดินนี่มันก็ ลมแล้วนะครับ นะ เดี๋ยวมาดูครับผม อันนี้นะครับ บรรยากาศรู้สึกว่ามองไปข้างๆไอ้รอบๆเหมือนจะเป็น คล้ายๆหมอกนะครับแต่ไม่ใช่ ไม่รู้ว่าใช่หมอกหรือเปล่านะครับ หรือว่าอาจจะเป็น อายอะไรนะครับ เอาเดี๋ยวมาดูครับ ต้องปลดเครื่องหรือเปล่านะครับ ดูครับ โอ้ยคู่มือบ่ใส่
มันขวงมันกดบ่ได้บ่มันขวงวะ
คู่มือบ่ใส่มาที่ขาตั้ง
มันขวงวะ
มันนี่ใส่มา เอาเดี๋ยวรอดูครับคุณผู้ชมครับปลดอุปกรณ์เรียบร้อยครับ ขึ้นเกียร์สูงไง
เดี๋ยวหักไปพุ่นเดี๋ยวหักไปพุ่น
ไปเลย โอ้ลมลมลม ถอยถอย ไปไป อย่าผ่อนเนอะไปอย่าไปเลย ไปไปห้ามผ่อนเนอะ
พอแล้วพอแล้วแค่นั้นละ
พอแล้วเบียดแล้วละ เอง
มันจะมาใส่วัตถุเด้อ
เครื่องดังแล้วนี่ดังแล้ว เดี๋ยวไปล้างมือมันแข็งแล้ว
หลายคันครับรถตอนนี้นะครับ
นี่น้องน้ำอยู่หรอก
โอ้โหเราบูไปเลยเว้ย
เดี๋ยวไปล้างมือ
นะนี่ครับ อ่ะเดี๋ยวมารอชม
ยกหน้าหัวตัก
ต่อครับ <laughs> อ่ะ
ตำๆเด้อ
ดูกันต่อครับ แมนมาเตะขั้นเลย
เอาตัวนั้นมาได้ปะ
หัวซุบอ่ะ
ไปตรงนี้
หลายคัน ฮะ
ไปเคลื่อนรถไปดมเดินมาขึ้นแล้ว ที่มันนั่งหน้า
โอ้บ่ได้ออกมา
มาไม่ได้หรอ
โอ้ มาดูครับ โอ้ อะไรฮะตรงนี้ ไปเลยไปเลยไปเลย
เงา
เอาพอดีแล้วมันจะมาไล่นี้พอดีแล้วพอดีได้ใส่เลยเนี่ย
ไปไป
ฮะ
วันนี้ขึ้นไปคว้างไม้คว้างหัวเลย
บันนี้คว้างควายมันหันหน้าแบงเซียนมา
ไปไหมไปเลย รถแต่รถเลย
สี่
คว้างหัวสะบัดมาเลยป่ะ
เอาไปเลยกดละ
จับได้แล้วเนี่ยเด็กๆมาไล่สลิงซอยอ้ายเร็ว
ได้ปะ
ไล่ยังไงอะไรปะ
ว่ารถเกี่ยวกัน เอาคล้องข้อแล้วบัดนี้ แต่ว่าห้องนี่ โอ้คล้องกับบ่ได้ดิบัดนี้โอ้คล้องได้หมองนี่
ได้คือเก่าละ
มันสิไหลเข้าทางในพี่แหล้วลูกว่า
ร่องว่างามเลยล็อกว่างามเลยเดี๋ยวบ่
แต่ว่าคล้องมันจะซื้อนี่ให้ตัวนี้เป็นตัวบังคับไว้มันไหลเข้าทางใน
มันตัวนี้อยู่นี่ขึ้นมา
ดึงได้แล้ว บ่หนาบ่หนาได้ยกบ่หนาได้ยก
ได้สิบ่ดมสอดไหมก็
น้องสั่นละพ่อ
มันจะล็อกอยู่บน
มันไม่มีที่เดียวเด้
มันอะไรเด็กที่เนาะ
บ่ไหลดอกมันมีตัวนี้ล็อกอยู่
นี่แหละสนมันได้
นั่นเดี๋ยวมันมีหัวอันนั่นอยู่เดี๋ยว
อ่ะไป เยียงเลย โอ้พอดีขาตัวนี้บ่หลักตัวเขียวตัวนั้นมีตัวนี้ค้ำก่อนเนี่ย เอาเขียบ
เนี่ย ฟังจะมาอีกคือ
บัดนี้
คนบ่ดม
ต้องคิดว่า
ปลดเนี่ยพ่อ เอาเรียบร้อยเอาดึงเลยนะ บัดนี้จมเพื่อเอาบ่บัดนี้จมขาตั้ง
มันมาค้าตั้งนะ
ไปออกไม่งัดกันนะมันสิบัวลงไปบ่หือบ่หรอกตีเนาะ
แยกอยู่ได้หรอ
มันแก่นอยู่เนาะ
จะได้เลยวะ
เนี่ย
อะไรขึ้นมาเลยวะยกขึ้นเหรอ คือเสียงมันบ่คือเลยนี่
บ่ต้องแก่อะไรหรอกอมเฮ็ดใหญ่ๆไว้ เดี๋ยวคนจมเราเอาขาตั้งเอาเดี๋ยวกูเสียวขาตั้งลงให้
ค่อยๆกัน
เดี๋ยวมันจะมาจม
กูเสียอัดครับโอ้ มันก็อยากลมแน่แหละนะมื้อนี่ อัดซื้อทั้งๆกับพ่อได้ยุ่นบ่ เสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกับผมคลิปหน้าครับสวัสดีครับ